Nak Tao นี่ไงเออ Nak Tao
ก็รู้แล้วเนี่ยเขาจัดขบวนแห่นาคและเข้าโบสถ์ แห่นาคก็แห่นาคเลย อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ด
สี่โมงกว่า
<laughs>